สวัสดีครับนี่ของช่องสุปกินใจน่าจะคืนนะครับ วันนี้เราจะมาดูโปรแกรมลีก AU PRO VOLLEYBALL League ของสหรัฐอเมริกานะครับ ระหว่างทีมเรลาคูดพบกับสตีฟินนะครับวันเสาร์นี้ครับ ในวันพรุ่งนี้ครับเวลาตี 5ตรงนะครับถ่ายทอดสดทาง ไลฟ์ทาง Facebook และ YouTube นะครับ Elite Unlimited นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยก็อย่าลืมเชียร์เจเจกันนะครับ เวลาตี 5ตรงในวันเสาร์นี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ